ที่บึงศรีภูวนาถถนนศรีภูวนาถเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีกลุ่มไรเดอร์ไลน์แมนในอำเภอหาดใหญ่มากกว่า100 คนพร้อมรถจักรยานยนต์ได้มารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องค่าตอบแทนเพิ่มเนื่องจากค่าน้ำมันแพงงานเท่าเดิมและจำนวนไรเดอร์ไลน์แมนที่เพิ่มขึ้นด้วยทำให้รายได้ลดลงสวนทางกับค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะต้นทุนค่าน้ำมันตัวแทนไรเดอร์ไลน์แมนในอำเภอหาดใหญ่เปิดเผยว่าผลตอบแทนต่อรอบในอำเภอหาดใหญ่จากเดิมเริ่มต้นที่ 25 บาท 50 สตางค์บวกเงินขยัน 6 บาท 80 สตางค์หักภาษีณที่จ่ายแล้วเหลือ 31 บาท 33 สตางค์แต่ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนลงมาเหลือ 28 บาทถ้วนเมื่อหักภาษีณที่จ่ายแล้วเหลือ 27 บาท 16 สตางค์ต่อเที่ยวซึ่งสวนทางกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นโดยเฉพาะค่าน้ำมันโดยต้องการให้ทางบริษัทพิจารณาค่าตอบแทนให้กลับมาเท่าเดิมเที่ยวละ 31 บาท 33 สตางค์โดยหลังจากนี้จะเข้ายื่นเรื่องกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเพื่อหาช่องทางในการช่วยเหลือตามข้อร้องเรียนอีกครั้งต่อไป
มาเรียกร้องนะครับ อยากได้ค่าตอบแทนที่มันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้นนะครับ พวกเราเนี่ยที่ออกมาเรียกร้องวันนี้อยากจะให้บริษัทโปรดวอนเห็นใจนิดนึงนะครับ ในส่วนของพวกเราก็ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ตอนนี้ค่ารอบที่มันเพิ่มให้ก็จริง แต่ว่าในส่วนของ incentive ที่มันหายไป นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นต่าง ๆ ที่เข้ามามันก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่อะครับพี่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยากให้ผู้ใหญ่ที่ดูพวกเราอยู่อะครับ วอนเห็นใจว่าค่ารอบที่เราเรียกร้องอะครับขอโปรดพิจารณานิดนึงนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการทำงานอยู่แล้วนะครับ
อ่า
เช่นพวกอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ครับผม แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น แต่ว่าค่ารอบ ที่มันต่ำลงนะครับ แล้วในส่วนของงานก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ อยากวิงวอน พี่ๆผู้ใหญ่ที่เห็นอยู่ครับ ช่วยกรุณาพวกเราด้วยครับผม
ปกติค่ารอบเท่าไหร่อะครับ
ปกติเดิมอะครับ มัน25 บาทครับแล้วก็มันบวกอินประมาณ6.8นะครับ
ครับ
โบนัสพื้นที่อะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาเพิ่มค่ารอบให้เราจาก25เป็น28แต่ไม่บวกเพิ่มอะไรเลย มันแล้วยังไม่หักภาษีด้วยครับ ถ้ามันหักภาษีแล้วมันก็เหลือ27 บาทนะครับ จากเดิมมัน32ครับผม
หลังจากที่น้ำมันขึ้นราคาครับ พวกพี่ๆไลน์แมนทั้งหลายครับมารอบ จากการส่งงานได้น้อยหรือได้ลด ได้น้อยหรือได้เยอะขึ้นครับ
ก็คือตอนนี้น้ำมันขึ้นแต่แต่รายการสั่งของลูกค้าครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ ยิ่งมาลดอย่างเงี้ยครับ ค่าใช้จ่ายพวกเราก็ลดลงครับผม ค่ารอบพวกเราก็ลดลง ครับผม ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่ารอบที่ลดลงมันก็มีผลกระทบครับ แล้วตอนนี้ครับน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับ